สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยก็จะนำพระนำวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลของดีของดัง ในอดีตนะครับนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกัน นะครับ ด้านหน้าของผมนี่ก็คือ องค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพนะครับ องค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์ รุ่นเงินไหลมาครับ รุ่นเงินไหลมาหนึ่งนะครับ นี่คือพระดังแห่งยุคนะครับ เรามาย้อนอดีตด้วยกันนะครับพี่ๆวันนี้เรามา ย้อนอดีตด้วยกัน อันนี้เป็นเนื้อไม้นะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับหลังพระพุทธสิหิงค์นี่คือเงินไหลมาหนึ่งนะครับ ในยุคที่องค์พ่อเฟื่องฟูนั้น รุ่นนี้ว่ากันที่หลักหลายหมื่นบาทนะครับ เนื่องจาก มี ค่านิยมประสบการณ์นะครับประสบการณ์แก่ผู้ที่ใช้ที่บูชานะครับ สมดังชื่อรุ่นนะครับ เงินไหลมาจริง ๆ นะครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับ ด้วยความที่บ้านเมืองเรานั้นมันเป็นพหุวัฒนธรรม การเชื่อศาสนาเทพเจ้า งั้นเราก็ไม่ก้าวก่ายกันนะครับ หมายถึงว่าเรามีสิทธิที่จะเลือกเช่าบูชาแล้วก็เลือกที่จะนับถือนะครับ ด้วยความที่กระแส เราจะพูดตรงๆว่าไม่ใช่ว่ากระแสแรงศรัทธาซะมากกว่านะครับนะแรงศรัทธาอาจจะลดน้อยถอยลงในห้วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังศรัทธาใน องค์พ่อจตุคามนะครับ เหมือนที่ผมเคยกล่าว <laughs> นี่เนี่ยครับนี่ครับหนังสือพิมพ์นี่ผมยังเก็บไว้เนี่ยที่ผมเอาโชว์แล้วในคลิปก่อนนะครับ ดูครับ องค์พ่อจะกลับมานะครับกระแสขององค์พ่อจตุคามนั้นจะกลับมาแน่นอนนะครับนะด้วยความที่มีพี่ๆหลายท่านให้การ ทุกวันนี้ดูจากการเช่าบูชาโดยเฉพาะเหรียญพังพระการนะครับเหรียญพังพระการนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ โดยเฉพาะรุ่นลูกพ่อต้องรวยที่เพิ่งมีการเทวาภิเษกไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดูครับนี่ครับตั้งแต่ปี 50 ที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่ครับ โอ้โหเนี่ยครับนี่คือผมก็ศรัทธานะครับ มีความศรัทธายังศรัทธายังตั้งมั่นนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธา ผมเชื่อว่าบูชาแรงบูชาย่อมให้ผลนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผล รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นดังอีกรุ่นหนึ่งนะครับวันนี้เรามาคุยกันนอกรอบก่อนนะครับดีครับพอสอนหน่อยครับไปดูหนังสือพิมพ์ครับ ปี 50 เดือนมิถุนายนนะครับ นี่คือนะครับ นี่คือรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับโอ้ยของ ดูครับนี่คือสุดยอดพุทธศิลป์จริง ๆ นะครับ นี่ครับ ผมยังเก็บไว้นะครับ ดูครับใครสร้างออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะมีการโฆษณา ผมเห็นว่าสวยงามมาก ผมเลยเก็บไว้ถึงทุกวันนี้นะครับ ดูครับของเดลินิวนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนอกรอบนี่คือความศรัทธาของผมนะครับ โดยเฉพาะ นี่ครับพี่ๆนะดูอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับมีโต๊ะไลฟ์สดของผมนะครับ นี่ครับยังมีองค์พ่อนะครับ นี่ครับ ผมก็บูชาประจำนะครับขอให้ค้าขายดีขอให้มีคนรักคนหลงนะครับ <laughs> อันนี้คือรอยจานของโกผ่องจานสดในยุคนั้นสมัยนั้นมีปีน่าจะปี 46 นะครับผืนนี้ถ้าอยู่ในยุคที่ องค์พ่อมีความนิยมมากเนี่ยน่าจะหลักหลายพันบาทนะครับองค์ โกผ่องจานสดนะครับในแผ่นนี้นะครับนี่ครับคือผมบูชาอยู่นะครับ ก็จะตั้งอยู่หน้าโต๊ะนี่แหละนะครับ นะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่ๆนำมาเล่าสู่กันฟังครับผมแล้วเรากลับมาในพระรุ่นนี้ครับ กลับมาในพระรุ่นนี้นะครับ ความหมายของผมที่นำมาลงวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะถือได้ว่าอยากจะเผยแพร่บารมีองค์พ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะมาเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถือได้ว่าโด่งดังมากจนมีการทำขึ้นมาถึง 3 รุ่น เนื่องจากมีเป็นพระเป็นวัตถุมงคลที่ชื่องามนามมงคลนะครับ เงินไหลมานะครับ ผู้เช่าและบูชานั้นได้มีประสบการณ์มากมาย เช่น กิจการค้าขายดีมีเงินมีทองร่ำรวย ตามคำรจนาในวัตถุมงคลนี้นะครับลาภยศสรรเสริญสุขนะครับ ซึ่งเป็นคำให้พรคำอวยพรจากองค์พ่อแท้ๆนะครับ ขอให้ผู้เช่าบูชานั้นมีลาภมียศมีสรรเสริญและมีความสุขนะครับลาภยศสรรเสริญสุขนั่นก็คือเงินทองไหลมาตามความเชื่อของ ผู้ที่มีความศรัทธานะครับพี่ๆอันนี้คือ นี่แหละครับเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่มีคำรจนาคำพรเข้าไปนะครับ ขององค์พ่อลาภยศสรรเสริญสุข ถือได้ว่าครบเครื่องนะครับสำหรับผู้ที่นำไปใช้ไปบูชาแล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ เช่น ค้าขายดีพูดง่ายๆนะครับ เงินทองไหลมา เงินไหลกองทองไหลมา อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพี่ๆโด่งดังมากทำถึง 3 รุ่นนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้แหละเป็นปฐมบทนะครับ รุ่นนี้เป็นปฐมบท การสั่งจองรุ่นเงินไหลมา2นั้น จนเกิดเหตุเขาเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมก็ว่าได้นะครับ ถึงขั้นมีการเบียดเสียดกันนะครับ โดยสาธุชนที่มีความศรัทธาต่อองค์พ่อนะครับ จนถึงขั้นเหยียบกันตายเลยนะครับ เป็นถือว่าได้เป็นรุ่นวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ที่มีคนหลั่งไหลกันไปจอง แล้วเกิดเหตุจลาจลจนเกิดเหตุเหยียบกันตายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าตอนนั้นเป็นแรงศรัทธาจริง ๆ นะครับพี่สาเหตุที่เกิดเหตุอย่างนั้น ก็เพราะว่ารุ่นนี้มีพุทธคุณจริง ๆ นะครับ มีรุ่นไหลเงินไหลมาหนึ่งนี้เองนะครับ รุ่นนี้นะครับทางวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจัดสร้างเองนะครับ เพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างอาคารเรียนนะครับ โรงเรียนพระปริยัติธรรม ซึ่งทำเป็นการก่อสร้างต่อเติมนะครับ เนื่องจากอาคารเรียนที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จึงทำให้จัดสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ โดยใช้ทุนของทางวัดในการสร้างนะครับ สร้างเองกดพิมพ์เองในวัดนะครับ โดยใช้บุคลากรในวัด ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรต่างๆ ช่วยกันกดพิมพ์รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างด้วยใจจริง ๆนะครับ วัตถุมงคลนี้มีส่วนผสมของผงว่านนะครับของวัดช้างให้ ผงว่านของวัดพระโคนะครับ ผงว่านของวัดดีหลวง ผงว่านของวัดทรายขาว พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับปี 09 ปี 17 และปี 31 นะครับในพระรุ่นนี้นะครับในพระรุ่นนี้นะครับ ผสมผงหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นพินัยกรรมปี 05 ผงว่าน108นะครับ ผงสมเด็จวัดระฆังรุ่น100ปี108ปี112ปีนะครับผงพระวัดปากน้ำรุ่น 4 รุ่น 6 และรุ่น 7 นะครับผงว่านหลวงปู่ทวดรุ่นแรกวัดวิเศษการนะครับ ผงว่านหลวงปู่ทวดวัดพิชญาตนะครับ มวลสารเก่า จาก309วัดนะครับมีไข่มุกทะเลจืดด้วยนะครับมวลสารจากวัดมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและเปลือกหอยสังนะครับอยู่ในนี้นะครับนี่คือวัตถุมงคลที่เป็นรวมสิ่งที่เป็นสัพพมงคลจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีพญาสมิงเหล็กนะครับหรือเป็นแร่ธาตุเหล็กไหลตามความเชื่อของชาวนครนะครับมีมวลสารของหลวงปู่ทวดปี 97 มีผงตะไบทองคำผสมทองคำแท้ในวัตถุมงคลนี้รุ่นนี้ด้วยนะครับ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่สุดยอดจริงๆนะครับพี่ๆนะครับรุ่นนี้นะครับ วัตถุมงคลนี้มีการ อธิษฐานจิตปลุกเสกถึง3วาระนะครับวาระที่1วันพฤหัสบดีที่23กันยายนพฤศจิกายนขออภัยนะครับพฤศจิกายน 2549 ทำพิธีกด แม่พิมพ์เป็นปฐมฤกษ์นะครับณศาลหลักเมืองและพระวิหารหลวงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วาระที่2วันพฤหัสบดีที่28ธันวาคม 2549 เวลา 12:49 น.ทำพิธีบวงสรวงนะครับและพิธีเทวาภิเษกณหอพระพุทธสิหิงค์นะครับเนื่องจากพระรุ่นนี้มีรูปของพระพุทธสิหิงค์อยู่ด้วยนะครับ และวาระที่3ครับ วันศุกร์ที่29ธันวาคม 2549 เวลา 16:39 น.ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกณพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุวรมหาวิหารโดยมีเกจิคณาจารย์สายเขาอ้อนะครับจังหวัดพัทลุง พระเกจิคณาจารย์สายจังหวัดนครศรีธรรมราชสายใต้ในตัวจังหวัดครับมีเกจิสายจังหวัดตรังและพระเกจิสายจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับอันนี้คือรายนามและก็รายการที่มาของการปลุกเสกของวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นพระดังในอดีตนะครับพี่ๆ นะครับนี่คือเงินไหลมานะครับนี่คือเป็นรุ่นดังรุ่นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับไม่เคยได้ยินนะครับว่ามีวัตถุมงคลแล้วนำไปใช้อย่าง เกิดพุทธคุณนะครับเกิดเทวคุณนะครับต่างๆมีโชคมีลาภจนคนต้องการจนเบียดเสียดกันมาจองรุ่นเงินไหลมา2จนถึงขั้น มีการเหยียบกันตายนะครับก็ถือได้ว่าจะว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะครับจะว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้แต่ว่า เราก็มองในแง่หลายมุมเนาะนะครับ อาจจะเกิดจากความศรัทธาขององค์พ่อก็ได้ใครก็อยากได้องค์พ่อนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยรุ่นไหนก็ได้นะครับผมว่าอย่างนั้นนะแต่ผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับรุ่นไหนก็ได้ผมว่าเป็นองค์พ่อองค์เดียวกันเหมือนที่มีกรอบรูปที่ผม บูชาอยู่ในโต๊ะที่ผม เล่าคลิปอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นปี 46 นะครับ มีครูผ่องประทับทรงโดยองค์พ่อแล้วก็อาจารย์เลขยันเข้าไปนะครับ ผมก็ใส่กรอบไว้บูชานะครับ พี่ๆ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีทั้งพุทธศิลป์แล้วก็พุทธคุณด้วยนะครับ พุทธศิลป์ตามที่ผมกล่าวก็คือนี่ครับเป็นองค์พ่อนะครับประทับนั่งใน แวดล้อมด้วย 12 นักษัตริย์นะครับ12 นักษัตริย์นี้ก็แทนด้วยกลุ่มดาวในจักรวาลทั้ง 12 ราศีนะครับบ่งบอกถึงความเป็นสัพพมงคลนะครับบ่งบอกถึงความเป็นสัพพมงคลในจักรวาลนี้นะครับแทนด้วย12 ราศีนี้แทนด้วย12 นักษัตริย์นะครับแล้วก็จะมีกงจักรที่จะหมุนเวียนนะหมุนเวียนความเป็นสัพพมงคลต่างๆนะครับแทนเพื่อจะหมุนเวียนความเป็นมงคลในจักรวาลเข้ามาหาตัวนะครับนะครับพี่ๆนะครับนี่นะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระพุทธสีหิงนะครับแล้วก็จะแทนด้วยราหู8ตน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับราหูทั้ง8นี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะแทนด้วยพระปิดตาพังพระการพระปิดตาพังพระการทั้ง8องค์เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ความเชื่อเนี่ยก็จะแทนด้วยดาวนพเคราะห์นะครับพระราหูทั้ง8หรือพระปิดตาพังพระการทั้ง8นี้ก็จะแทนด้วยกลุ่มดาวนพเคราะห์ทั้ง8ดวงที่หมุนรอบจักรวาลนี้นะครับโดยมีพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์และโลกนะครับทั้ง8ดวงนี้ก็แทนความเป็นสัพพมงคลในกลุ่มดาวนพเคราะห์ต่างๆนะครับถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่ สื่อออกมาในรูปแบบของศิลปะที่เป็นความมงคลทั้งจักรวาลนี้มารวมกันอยู่ที่วัตถุมงคลนะครับอันนี้คือความหมายนะครับพี่ๆอันนี้คือความหมายนะครับ นี่ครับพี่ๆดูครับนี่คือความสวยงามของพุทธศิลป์มานี่ผมก็นำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับพี่ๆนี่คือ <laughs> รุ่นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับพี่ๆนี่คือเงินไหลมาและปัจจุบันนี้ครับก็ยังมีคนนะครับยังมีผู้ที่ให้ความศรัทธาให้ความที่ชื่นชอบวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับโดยเฉพาะพิมพ์เล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง น่าจะ 3.5 เซนนะครับ เนื่องจากเป็นวัตถุมงคลที่พอดีห้อยก็ยังมีคนเช่าบูชาในราคาที่สูงนะครับพี่ๆยังมีคนเช่าบูชานะครับ ถือได้ว่าวันนี้ นำมาเล่าสู่กันฟังถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นดังในอดีตรุ่นประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็นเนื้อไม้นะครับพี่ๆเป็นเนื้อไม้ถือได้ว่ามาย้อนอดีตกันนะครับมาย้อนอดีตกันนะครับนี่ครับนะครับ เป็นเนื้อไม้นะครับ ส่วนผสมที่เป็นมงคลผมก็ได้กล่าวไว้แล้วเมื่อต้นคลิปนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นให้ดูรายละเอียดนะครับ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่กำลังจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะครับ คือ อันนี้เราก็ไม่อยากไปก้าวก่ายใครนะครับพี่ <laughs> องค์พ่อเป็นเทพที่มีความสง่างามนะครับ องค์พ่อเป็นเทพที่มีรูปลักษณ์สง่างาม เหมาะแก่การกราบไหว้บูชานะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ เป็นเทพที่มีรูปลักษณ์สง่างาม ไม่ใช่เทพที่น่ากลัวนะครับ สามารถห้อยพกพาอาราธนาติดตัว หรือมีผ้ายันก็ใส่กรอบติดไว้ที่บ้านเรือนเป็นสัพพมงคล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเรือนประจำตัวก็ได้นะครับพี่ๆ อันนี้ผมมีความศรัทธานะครับพี่ๆผมก็เลยอยากจะทำคลิปโดยนำพระรุ่นเก่าๆเนี่ยมาเล่านะครับพี่ๆนะครับ ถือได้ว่าอันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าให้ใครผู้ที่นับถืออะไรนะครับ หมายถึงว่า คือเทพนะครับ โอ้โห ผู้ที่จะประทานพรนะครับ อย่างน้อยนะครับ เรากายหยาบนะครับ เราไม่มีตาหูแก้วตาทิพย์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถมองด้วยตาเปล่านะครับ ว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย องค์พ่อท้าวจตุคามท่านมีรูปลักษณ์ที่น่าเคารพกราบไหว้อย่างยิ่งนะครับ เป็นมหาเทพมหาบุรุษจริง ๆ นะครับ ใครเห็นก็ต้อง ยกมือวันทานะครับ เนื่องจากเป็นเทพที่มีความสง่างาม และมีความสวยงามในพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์นะครับนะครับพี่ๆเหมือน ผมมีความศรัทธานะครับ นี่ครับ รุ่นที่ผมห้อยนะครับ มีสร้อยมีองค์พ่อ อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับ นี่คือรุ่นเลื่อนมรดกโลกนะครับ รุ่นเลื่อนมรดกโลกจัดสร้างโดยสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะครับ นี่คือรุ่นเลื่อนมรดกโลกนะครับ ขอได้ไหว้รับจริงๆ ผมมีประสบการณ์ผมเลยนำมาห้อยนะครับ อันนี้ครับเลื่อนมรดกโลกทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ ด้านหลังก็เป็นพุทธสิหิงค์ผมเชื่อได้ว่าได้ต้นแบบมาจากรุ่นเงินไหลมานะครับ เนื่องจากอีกด้านหนึ่งเป็นองค์พ่อ อีกด้านหนึ่งก็เป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ อันนี้จัดสร้างโดยสำนักงานจังหวัดนะครับสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับก็มีการให้สั่งจองกันนะครับ ผมก็ได้จองมานะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมห้อยนะครับ ก็เป็นเหรียญพระปิดตาพังพระการนะครับ รุ่นลูกพ่อต้องรวยนะครับ อันนี้พิมพ์เนื้อทองแดงพิมพ์สองหน้านะครับตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ อันนี้ผมชอบในพุทธศิลป์จริงๆนะครับ เป็นพระใหม่นะครับ แต่ว่าได้รับความนิยมอย่างมาก ใครติดตามผมก็จะเห็นผมลงคลิปรุ่นนี้ทุกคลิปและปิดทุกคลิปจริงๆ เนื่องจากมีผู้ที่สนใจบูชานะครับ ผมก็เลยเก็บไว้ห้อยเองนะครับ เนื่องจาก โอ้โห องค์พ่อมีขอได้ไหว้รับจริง ๆ นะครับ พี่ๆดูครับ เลขสวยด้วยที่ผมห้อย1313ครับ นะครับ นี่ครับมีความสวยงามมากจริง ๆ นะครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นพระปิตาพังพระการรุ่นเจ้าสมุทรนะครับ บารมีเจ้าสมุทรนะครับ องค์นี้นะครับ จัดสร้างโดยโกผ่องนะครับโกผ่องท่านได้สร้างไว้น่าจะราวปี 2550 ปี 50 2550 นะครับเป็นพระปิตาพังพระการตอกโค้ดด้านหลังนี้นะครับ โกผ่องท่านได้สร้างไว้แล้วก็ได้ประทับทรงให้องค์พ่อมา เทวาภิเษกให้เลยนะครับ อันนี้เป็นพระปิตาพังพระการนะครับ สร้างรุ่นบารมีเจ้าสมุทรปี 2550 นะครับอันนี้ที่ผมห้อยนะครับ สร้อยนี้ผมก็ห้อย3องค์เลยนะครับในจะเป็นชุดขององค์พ่อจตุคามนะครับอันนี้ที่ผมนำมาเล่านี้ไม่ใช่อะไรนะครับพี่ๆก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับถือได้ว่าพี่ๆที่ได้เข้ามารับฟังนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธาถึงวินาทีนี้นะครับนั่งฟังถึงวินาทีนี้ฟังผมเล่าไปเรื่อยนะครับ <laughs> ผมเชื่อว่าพี่ๆก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเช่นเดียวกันนะครับผมมีความเชื่อว่าท่านขอได้ไหว้รับนะครับพี่ๆหน้าห้องพระผมก็มีอีกรุ่นหนึ่งของวัดคอหงเทวสถานวัดคอหงผมก็ ติดองค์พ่อไว้ที่หน้าห้องพระด้วยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับพี่ๆนะครับถือได้ว่าท่านเป็นเทพที่มีรูปลักษณ์ที่สง่างามมากนะครับเหมาะแก่การกราบไหว้จริงๆนะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ขออาราธนาเอาบารมีขององค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์นะครับ ผู้เป็น เทพผู้ยิ่งใหญ่นะครับขอโปรดจงบันดาลนะครับโชคลาภเงินทองนะครับลาภยศสรรเสริญสุขนะครับให้แก่ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปผมในคลิปนี้นะครับขอให้พ่อจงดลบันดาลให้เขามีความสุขความเจริญมีเงินมีทองร่ำรวยเงินทองนะครับสาธุครับสาธุขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมครับพี่ๆสวัสดีครับ